เดี๋ยววันนี้เราจะบินไป Tokyo ที่ประเทศญี่ปุ่นกัน หาข้อมูลมาไหมก็ไม่ได้หาดูอะไรบ้างก็ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย ตอนนี้อยู่ในสนามบินแล้ว แล้วก็ หิวข้าว เดี๋ยววันนี้เราจะบินไป Tokyo กัน เป็นการไปญี่ปุ่นครั้งแรก สายการบินที่จะบินไปอ่ะเป็นสายการบินที่ชื่อว่า Zip Air จริงๆแล้วเราจะต้องบินตอนประมาณ 5:10 แต่ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว ยังไม่ได้บิน เพราะว่ามัน delay บินอีกทีหนึ่ง ประมาณ 01:40 ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 6 เมษาเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ซากุระกำลังจะบาน ก็เดี๋ยวจะรอดูเลยว่าจะได้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปตามดูกันว่าพรุ่งนี้ถึงญี่ปุ่นประมาณ 7 โมง ถ้าตามแผนเดิมก็คือถึงประมาณ 7:20 แต่ ด้วยความที่เครื่องบิน delay ก็ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเวลาไปที่กี่โมง รอขึ้นเครื่องอยู่ ง่วงนอนมากประมาณเที่ยงคืนปกติหลับตี 2ยังไม่ง่วงขนาดนี้ ตอนนี้คือเพิ่งเที่ยงคืนแต่ พร้อมตุบเราจะไปไหน
เราจะไปที่ญี่ปุ่น เมือง Tokyo เขตคันไซ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
พนักงานซิปแอร์นี่เขาเป็นคนไทยหรือเขาเป็นคนญี่ปุ่น น่ารักจังเลย ขอทานหน้าผากขอทานไหม ส่วนอันนี้เป็นเงินที่เราไปแลกมา แลกไปประมาณ 7,300 เนี่ย ได้มา ใบหมื่นเยนอยู่ 3 ใบ ได้ 30,000 เยน rate ประมาณ 0.245 หรือ 0.254 อะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจจำไม่ได้ 0.24 0.242 อ๋อใช่ละ 0.242 ได้มาอยู่ 3 ใบถ้วน จากราคา 7,000 บาท เป็นไปได้ก็แลกจากที่อื่นมาก่อนที่จะมาแลกที่สนามบินเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยแลกที่สนามบินเลยแล้วแบบเหมือนว่าแบงค์เขาเหลือแค่แบงค์หมื่นเยนอะ ก็เลยได้แค่มาแค่ 3 ใบ สภาพคือง่วงนอนแบบสุดเลยในที่สุดเขาก็ประกาศขึ้นเครื่องแล้ว ตอน 01:20 ตอนนี้อยู่ในเครื่องแล้วพร้อมหลับมากๆ เจอกัน นาริตะ
A few moments later.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30แล้วเราก็ถึงญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่บนน่านฟ้าของญี่ปุ่นละ พามาดูเครื่อง Zip Air กันเครื่องบินของ Zip Air ค่อนข้างทันสมัยนะ แบบว่ามีปลั๊กให้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ยังมี Wi-Fi ให้เล่นด้วย แล้วก็เบาะที่เขาใช้ก็เป็นเบาะหนังนะ กลิ่นไม่มีด้วยค่อนข้างสะอาด ถึงญี่ปุ่นแล้ว นาริตะ ตอนนี้กำลังเดินออกมา ข้างนอกก็คือมืดฟ้ามัวดินมาก ฝนเพิ่งตกไปแล้วก็ ไม่มีแดดเลย อากาศประมาณ 16 องศา หนาวมาก เดี๋ยวเราจะไป ที่ตม.กันก่อน เดี๋ยวให้ดูข้างนอก ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะ ใหญ่ไหม นาริตะนาริตะ มูจิ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำในสนามบินคือสะอาดมาก แล้วก็แบบทุกอย่างเป็นระเบียบไปหมด แต่ว่าปุ่มเยอะมาก ไม่รู้ปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไรคือเยอะไปหมด หาปุ่มกดชักโครกไม่เจอ หมุนไปหมุนมาก็คือมาเจอเนี่ยปุ่มสีฟ้าที่มันเป็นรูปพายุอันเนี้ย ก็คือกดปุ๊บมันก็จะหมุนให้ หานานมาก พอเดินออกมาจากห้องน้ำมันก็จะเป็นแบบ แผนที่ของสนามบิน Terminal 1ก็คือยิ่งใหญ่อลังการ อยู่ไหนก็ไม่รู้งงไปหมด คือกว้างมาก แล้วเราก็ต่อแถวเข้าตม.
3 days later.
ถึงแล้วออกมาได้แล้วจากตม.กับขั้นตอนการตรวจ1ล้าน8อย่าง นาริตา พอออกจากตม.เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วที่ bus ticket เพื่อที่จะเข้าไปในเมืองกัน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไป Tokyo Station ซึ่ง ราคาตั๋วคนละ 1,300 เยน ใช่ 1,300 เยน แล้วก็ไปขึ้นที่ช่อง 7 ตอน 11:30 เพราะว่าตอนนี้เรามา ออกมาจากข้างนอกได้ก็ตอนประมาณ 11 โมง 11 โมงเท่าไหร่นะ 11:16 อ๋อ แล้วก็รถบัสมันจะมีทุกๆ 10 นาที เราก็เลยเลือกเป็นตอน 11:30 เพราะว่า น่าจะทัน ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไป Tokyo Station ไป ขอบอกว่าวิธีเข้าเมืองมี 2-3 อย่าง ก็คือถ้าเกิดว่าไม่นั่งรถไฟก็ขึ้นรถบัสไป แต่เขาบอกว่ารถบัสสบายสุดเพราะว่าเราไม่ต้องยกของเอง แต่ว่าถ้าเป็นรถไฟเราจะต้องยกของ ตอนนี้ก็เลยมาขึ้นรถบัสแทน แล้วก็ไปลง Tokyo อากาศตอนนี้ประมาณ 17 องศา แต่ว่าไม่เย็นเลย แบบไม่ได้หนาวขนาดนั้น แต่ว่าท้องฟ้าก็คือมืดมัวอะไรก็ไม่รู้มองอะไรไม่เห็นเลย กดได้แล้ว นี่ ตอนนี้เราถึงที่สถานี Tokyo station เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่พักก่อน แต่ว่าตอนนี้อยู่ในร้านสะดวกซื้อนี่ ของเต็มเลย ของญี่ปุ่น ไปซื้อยาสีฟันก่อน ก่อนอื่นเลยซื้อยาสีฟัน เพราะว่าไม่มีเอาอันนี้เหรอ
ไม่มันไม่อันใหญ่
มันคือยาสีฟันถูกไหม ไปไหน JK โอ้โห งงตาแตก มันไม่เห็น
ไป
มาหาอะไรกินก่อนที่จะไปเทศกาล Kanamara แต่ว่า บ่ายโมงแล้วจะบ่ายสองแล้ว หน้าคือแบบโอ้ตาดำมาก
Daishi Line. Please transfer here and go down.
ถึงแล้วที่สถานีคาวาซากิไดชิ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูเขาแห่ ไปดูงานไปดูพาเหรด เดี๋ยวจะพาไปดูพาเหรด นี่คือเหตุผลหลักที่มาญี่ปุ่นในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าจบหรือยังงานมันเริ่มบ่ายโมง แต่ว่าเรามาถึงบ่ายสองครึ่ง มาสายนิดนึง น้องหมา เข้ามาได้แล้วข้างใน ก็ เดินอยู่ หมวกสิ ได้มาแล้วอันนี้ ทำสีชมพู น่ารักไหม ชมพูหอยชมพูหอย
ました。御朱印の列は4時半で区切らせていただきますので、ご了承くださいませ。
รสชาติแบบ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆแบบสตรอเบอรี่ เสร็จงานแล้วเดี๋ยวกลับ ไปเดินเล่นแถวนี้แล้วก็ กลับละ คือที่จริงมาไม่ทันงานแห่มันควรจะมีงานแห่ตั้งแต่บ่ายโมงแต่ว่ามาถึงก็สายแล้วก็เลยได้แค่เข้าไปในศาลเจ้า ตรงนี้ ได้บัตรแล้ว ซื้อจากตู้นี้ ซื้อที่ฮาเนดะ ตู้นี้ ฮาเนดะ เดินตามสายสีแดงนี้ไปตึ๊ดๆๆๆๆแล้วก็ไปซื้อตรงนี้ใช้บัตรเครดิตตัดได้เลย ออกมาข้างนอกต่อแล้วเรากำลังจะไปเที่ยว ไปหาข้าวกินไม่ใช่ไปเที่ยว <laughs> ไปหาข้าวกิน กำลังจะไปหาข้าวกิน ชุบใหญ่มาก กว้างมากที่นี่กว้างมาก ตรงนี้เป็นแม่น้ำ แล้วข้างนี้เป็นสะพาน เป็นสะพานที่แบบ กว้างสุดลูกหูลูกตาเลย จึ๊บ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  ออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินตอนนี้เพิ่งจะ4 ทุ่ม แล้วอากาศคือหนาวมาก กำลังจะไปหาข้าวกินแหละแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าที่พักพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวใหม่ บ๊ายบาย
นี่ฮะตึกนี้ครับเราจะไปที่ เคนโตะ นี่ไง Lighthouse
อ่ะอร่อยปะ
เหมือนขาวๆเนาะ
เป็นไง เป็นไง Tokyo บานาน่า
เหมือนขนมกล้วย
ฮะ
ครับกล้วยอ่ะ ของไทยที่จะชอบมันชอบใส่ในแบบ ถาดที่เป็นแบบ
หรอ
อย่างเงี้ย
ขนมกล้วยเออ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 เคย
อย่างเงี้ย เหมือนเลย
หรอ
อืม อันเนี้ยรสชาติข้างในอ่ะคือใช่แต่แค่อันเนี้ยรสชาติมันคือขนมกล้วยแต่ว่าเนื้อสัมผัสข้างนอกอ่ะขนมกล้วยแต่ว่ารสชาติคือขนมกล้วย
Tokyo บานาน่า โอ้ยพักเถอะอุตส่าห์ให้ลองชิม ขนมสุดโปรดของเรา
มีความคาวไข่อยู่
น้องอะไรตาย
นะฮะ
เขาให้เข้ามาดูทัวร์ก่อนนะเพราะว่าทัวร์เนี่ยจะปิดตอนทุ่ม
ชิม เขาเรียกว่าอะไรพุดดิ้งเหรอ
นั่นนายเหรอแฮร์รี่
แกะยังไงแกะ คือ โอ้ยยากว่ะ
มาไล่ทุกภาคนะครับแล้วก็มาจบที่ Fantastic Beasts นี่ก็เป็นแบบโปสเตอร์จากประเทศต่างๆที่แฮร์รี่พอตเตอร์ไปใช้
พุดดิ้งคืออะไรอ่ะ มันคือไข่เหรอ
โอเค
รสชาติก็ เหมือนกินไข่ตุ๋นเลยอ่ะ ก็ดี